หายหน้าไปนานหนุ่มวีวีรภาพปัจจุบันค่ะ กลับมาเปิดตัวเมียสี่ค่ะ ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับหนุ่มวีวีรภาพเอง หลายคนรู้จักเขากันดีค่ะ ล่าสุดเนี่ยเปิดเผยว่าเขามีภรรยาถึงสี่คน เรื่องราวเป็นยังไงมาชมกันค่ะ เมื่อพูดถึงนักแสดงหนุ่มที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอีกหนึ่งคนที่ยาวนานเนี่ย แล้วก็เป็นสเปคของสาวๆด้วย ต้องยกให้กับหนุ่มวีวีรภาพ สุภาพไพบูลย์ค่ะ เป็นพระเอกหนุ่มมากความสามารถ เห็นได้ว่าเขาเนี่ยฝากผลงานการแสดงไว้ให้ติดตามกันอย่างมากมาย แน่นอนเลยค่ะว่าผลงานในวงการเขานั้น เขาเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ผลงานคุณภาพมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ รับงานแสดงในละครเรื่องระบำมารเป็นการกลับมาในรอบ สาม ปีของเขาบทบาทนี้เนี่ยมีภรรยาถึง สี่ คนเลย แต่ละคนคือแซ่บไม่เบาแล้วค่ะ ความเข้มข้นของเรื่องทำให้มีผู้ติดตามชมจำนวนมาก ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ